เรียนวิทย์ คิดสนุก กับครูสุวิทย์ เรียนวิทย์คิดสนุกกับครูสุวิทย์ คิดวิทย์ กราบเรียนท่านคณะกรรมการ และยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ขอนำเสนอผลงานในด้านข้อมูลทั่วไปการประเมินเฉพาะด้านตัวชี้วัดเฉพาะและตัวชี้วัดร่วมครับ ข้าพเจ้า นายสุวิทย์ศรีดา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งข้าราชการครู โรงเรียนชุมชนวัดสาขา มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งมั่นพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านการลงมือปฏิบัติกิจกรรมการทดลองต่างๆ อย่างเต็มกำลังเต็มความสามารถ จนได้รับคัดเลือกให้เป็นครู STEM Ranger และได้รับทุนให้ไปศึกษาดูงานณประเทศไต้หวัน รวมถึงได้ร่วมบันทึกเทปกิจกรรม
การเรียนการสอนจะสนุกสนานขนาดไหนไปรับชมได้เลยครับ
การเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ เรียนวิทย์คิดสนุกกับครูสุวิทย์
เอาวางอุปกรณ์ไว้
จากทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS
วันนี้เราบุกมาถึงห้องเรียนวิทยาศาสตร์โรงเรียนชุมชนวัดสาขา
ผ่านรายการเปิดบ้านไทย PBS ได้รับให้เป็นที่ปรึกษาของรายการคิดวิทย์ได้ทำหน้าที่ในการอ่านบทเขียนบทรายการคิดวิทย์ในครั้งนี้ด้วย
ดาวเทียมที่อยู่บนอวกาศ ที่ช่วยพยากรณ์อากาศ
การประเมินเฉพาะด้านองค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนครับ
นักเรียนสังเกตการโคจรของดาวแต่ละดวงที่
จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพบว่า
โคจรรอบดวงอาทิตย์
นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือ O-NET โดยมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติ และสูงกว่าทุกสังกัด นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มีผลการทดสอบกลางในปีการศึกษา 2562 สูงกว่าปีการศึกษา 2561 โดยสูงกว่าร้อยละ 50 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มีผลการทดสอบกลางในปีการศึกษา 2562 สูงกว่าปีการศึกษา 2561 2 กลุ่มรายวิชา
สำหรับตัวชี้วัดเฉพาะในด้านคุณภาพ คุณประโยชน์ และความคิดสร้างสรรค์ครับ
มีการออกแบบแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
มันแหว่งด้านไหนลูกตอนนี้
ที่หลากหลาย ทันต่อเหตุการณ์ ภายใต้สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด
เป็นไงลูกเข้าสู่ร่างกายเราแล้วเป็นไง
-19 เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และตระหนักถึงพิษภัยอันตรายที่เกิดขึ้น
เห็นไหมต้องล้างมือการที่เราหยดแอลกอฮอล์ลงไปมันจะไปทำให้โปรตีนของมันถูกเปลี่ยนสภาพนะ
รวมถึงรู้จักวิธีการป้องกันรักษาได้ กิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้นักเรียน มีการสื่อสารแลกเปลี่ยนกัน แสดงความคิดเห็น และสามารถถ่ายทอดเรื่องราวผ่านชุมชน สาธารณชนได้อย่างหลากหลาย ร่วมแสดงผลงานการเรียนรู้ Coding with
เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนี้ที่จะส่งเสริมให้เด็กไทยนักเรียนไทย
คิดแล้วรอด ต่อท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยม
ท่านคุณหญิงกัลยาโสภณพนิช
อ่านได้เขียนได้ มีเหตุมีผล
และนักเรียนรู้จักการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินค่า สร้างสรรค์ประโยชน์ผ่านรายการต่างๆมากมาย รวมถึงร่วมบันทึกเทปรายการต่างๆ เช่น รายการจิ๊กซอว์ต่อพลังคิด เป็นการนำเสนอวัฒนธรรมท้องถิ่น ชุมชนบ้านสาขา ให้แสดงออกถึงกระบวนการ
ครูเขาก็จะ
การพานักท่องเที่ยวเยี่ยมชมหมู่บ้านสาขา
คิดของตน
นี่ก็จะเป็นพระปรางเอนครับ
รายการคิดสิต้องรอด
กะอีแค่เปลวไฟไม่ลองมาตบไฟดูด้วยเพื่อนๆคิดว่าวิธีนี้เป็นยังไงลุกใส่ร่างน้องแล้วตรงไหนมีน้ำกระโดดไปเลย
เป็นการแสดงออกถึงกระบวนการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินค่า และสร้างสรรค์ผลงานให้เอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ต่างๆ
เพื่อนๆคิดว่าวิธีนี้เป็นยังไงบ้าง
ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ดังแสดงในเอกสารประกอบการรายงานในครั้งนี้
ไม่รอดครับเพราะว่า ถ้าแหล่งน้ำอยู่ไกลตัวเราอาจจะไหม้ได้ครับ
สำหรับตัวชี้วัดร่วม ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผลการพัฒนาตนเอง และผลงานอันเป็นเลิศครับ
นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในทุกๆด้าน เคารพกฎระเบียบกติกาของโรงเรียนและสังคม มีรางวัลต่างๆมากมายที่โดดเด่นเป็นที่เชิงประจักษ์ดังนี้ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษาในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 69 รางวัลเหรียญทองโครงงานอาชีพ ชาสมุนไพรใบขรู่บ้านสาขา รางวัลเหรียญเงินผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ รางวัลเหรียญทองแดง โครงงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ รางวัลระดับภาค รางวัลชมเชยอันดับที่2ในงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับภาคกลาง และรางวัลที่ภาคภูมิใจอีกอย่างก็คือผลงานระดับชาติ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่1 โครงงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ เครื่องคัดแยกขนาดหอยแครง
ผลงานของเราเจ๋งและสุดยอดขนาดไหน ครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามผลงานของพวกเรา และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
และผลงานที่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ ครูนักเรียน ได้รับคัดเลือกผ่านเข้ารอบ 15 ทีมสุดท้าย เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันผลงานสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่ในเวทีนานาชาติครับ กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้น แต่ออกดอกคราวใดงามเด่น งานสั่งสอนปลูกปั้นเสร็จแล้วแสนงาม